เฮ้ย นี่มัน Street Fighter เขาเล็บกันแล้วเหรอเนี่ย โอ้มีเอาเบียกด้วย <laughs> Ticket นะฮะทุกคน โอเค เราได้ XP นะฮะ โอเค เรามี อ๋อ Special Event นะ เริ่มสุ่มวันนี้ก่อนเลย ได้เลยได้เลย โอ้ อัปเกรด เอ๋ mission อ๋อ มีได้ cat food ด้วยฮะ โอ้ cat food เต็มเลย อีเป็นทุกคน วันนี้ก็มีซอมบี้ซอฟๆนะ ชิวๆชิวๆ ชิวๆฮะวันนี้ ชิวๆฮะ ผมเกลียดตอนมันมุดใต้ดินมากเลย ยิ่งเป็นคิงคองเงี้ย โอ้โห ทุบทีกระเด็นนะ เฮ้ย อุ้ย งูมุดถึงนี่เลยทุกคนเลย เรียกการมุดมากเลย มุดเก่งๆ มุดเก่งมาจากไหนนะ คลิปแล้วมุด สุดยอดจริงๆ ผมไม่เล่นตอนนี้ คุยอะไรกันตอนนี้ เราเล่นเกมคุยกันประจำฮะ ว่างๆไม่คุยฮะ โอ้ยหมูหมูหมู หมูแดงหมูแดง แกะบ้า อ่ะ โอ้ยหมูขึ้นมาแล้ว หมูมาแล้ว อี โอ้โห สุดยอดจริงๆ หมูตายแล้ว คุยตอนไหนไม่คุย คุยตอนอัดคลิปสุดยอดจริงๆนะทุกคน เพื่อนเราสุดยอดจริงๆ เพื่อนคอยสนับสนุนนะ เราตัดต่อมากขึ้น ใช่ใช่ใช่ เพื่อนเราสนับสนุนทางนี้นะ เฮ้ยฮิปโปฮิปโป ไอฮิปโป นี่มันมุดแล้วมันน่ากลัวอย่างเงี้ยทุกคน โอ้โหโอ้โห โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย จิบแคทฟูดนะ โอเคเราไปเข้าเรื่อง Into the Future ในปืน อันนี้เล่นยาวๆนะฮะ เอเวอเรสต์ของเราเดี๋ยวเอเลี่ยนกำลังกินเอเวอเรสต์ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนดูเลย <laughs> ช่วยกันดูหน่อยนะ กดไลค์ด้วยอย่ากด dislike ก็พอ อย่ากด report ด้วยนะไม่ดีไม่ดี รู้ใครกด report มีเครื่องนะ เพื่อนผมแกล้งประจำมัน report มีเสียงหน่อยได้ไหมโอเคโอเค กิงคองมาแล้วฮะ เราแพ็กซอมบี้มาสู้นะเนี่ย เราต้องพึ่งพลังของ ไอโปโลนะโปโลแคท นี่ฮะมันตีแรงไหมฮิปโปเอเลี่ยน ตีแรงอะไรปันนั้น สองตัวแล้วฮะ มาเร็วจริงๆฮะ เบะ มันไม่ใช่ซอมบี้สิ เราแพ็กซอมบี้มาสู้ นี่ความหวังความหวังกระเด็นกลับไป มันกระเด็นนิดเดียวเองมันตายแล้วเรียบร้อย นี่ฮะพึ่งพลังโจมตีฐานนะโจมตีไกล โจมตีตัวหลังนะ โอ้โหเรียบร้อยครับ เราน่าจะผ่านแล้วนะกินคองมาอะไรตอนนี้ทันไม่ทันแล้ว เดี๋ยวแคท CPU เราแคทเป็นทีนึงก่อนนะนี่ ไทยแลนด์เอ้าไทยแลนด์มาอยู่นี่โอ้โหมาค่อนข้างไกลนะ โอเค จานบินล้อมรอบองค์พระนะ โมดิโกะนี่ฮะ ไม่มีอะไรเล่นแล้วโมดิโกะบาย สวัสดีเจ้าหมาหมึก โจมตีโจมตีมัน ต้องอย่างนี้สิ โอ้โห หมามึงโจมตีแรงจริงๆ โปโลโปโลแคทโปโลแคท นี่เนี่ยนี่โมเลกุลโจมตีไปเลยดูทุกคน ทำให้หมามือกระเด็นได้คุณเห็นไหม โจมตีอุ้ย อุ้ยหมาดำเราเจอหมาดำทุกคนอุ้ยหมี หมาดำตายแล้ว ตายเร็วก็ตายเร็วเลยนะฮะโอเคเราอัปเกรดการเงินให้ซื้อตัวได้ โอ้โหตายยากตายเย็นนะ หมาดำมา2ตัวแล้ว โจมตีขีปนาวุธ ตูมเอ้าตายเลยเอ้าตัวนี้เป็นไงเนี่ยครั้งแรก โอ้โห เท่ฮะเท่ โอ้นี่โอ้โหเรียกว่าไม่ได้โชว์ของเลยนะฮะ เกมก็จบซะแล้ว โอเคไป แคนโบเดียนะกัมพูชาของเรา ไปเลยพลังงานเหลือเฟือนะคลิปนี้ยาวแน่นอนนะแต่แบ่งนะ โอ้เท่กัมพูชาเท่มาก เหมือนมีพลังวิเศษนะ อาจจะแบบตัดเป็น 2-3 คลิปเลย <laughs> โจมตีโจมตีอีรับอีรับ โปโลของ OP นะ โจมตีโจมตี โอ้ฮิปโปตายเนี่ยได้ตังค์เยอะได้ตังค์เยอะ อัปเกรดการเงินอัปเกรดการเงิน โอ้จิงโจ้จิงโจ้โจมตี เฮ้ยเอเลี่ยนใหม่ อุ้ย ตายแล้วตายไม่มีโวลีด้วยไอ้วอลต้าเนี่ย สวยแล้วทุกคน <laughs> สวยแล้ว โจมตีโจมตี ไอ้บ้านี่ รู้สึกว่ามันจะสู้ไม่ได้ โมเนโกะ <laughs> เอ้ยออกไปออกไปตู้มันก่อนเป็นไงยิง โอ้โหติดสโล ตุ้ม โอ้โหโจมตีติดสโลอีก <laughs> โจมตีสิ ตุ้มตายแล้วเรียบร้อยนะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ กว่าจะโจมตีติดสโลติดสโลติดสโลนะฮะ เนี่ยฮิปโปไหมนะแก้ตัวเปล่าแก้ตัว บูม โอ้โหไม่กระเด้งเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายเคยออกหน้าปกคลิปน่ะโชว์ของด้วยโชว์ของหน่อย โอ้โชว์ของตีสโลอีกแล้ว บูมโอ้โหไม่กระทบกระเทือนนะฮะ แล้วมีวอต้าตอนนี้เอมอตตาแล้วนะฮะ โอ้โหไม่กระยับขยื่นนะฮะเอา <laughs> ตายแล้ว โอเค เราชิวๆแล้วครับจังหวะนี้เหลือแค่ฮิปโปก็ต้องผ่านให้ได้นะ ฮิปโป2ตัวนะ ฮิปโปเอเลี่ยนนะ เฮ้ย บานจุมตีแรงจริงเบียบเบียบเบียบ ตัวอื่นไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย โจมตีแรงไหม ทำอะไรกัน โจมตี ตายแล้ว โจมตีโจมตี โจมตี double มันโจมตีแรงนะ โจมตีสิโจมตี อ้าวตัวอื่นหายไปไหนหมดเนี่ยเดอะแทงเคนเนี่ยโมริโกะตายแล้วเนี่ยเห็นไหม โจมตี เฮ้ยทำไมฮิปโปมันถึกยัง พูดปุ๊บตาย <laughs> พูดปุ๊บตายนะ ผ่านเร็วผ่านเร็ว เดี๋ยวเวลาผ่านด่านนี้แล้ว นี่แน่ นี่เราไม่เจอนายนานเอสลูก้าทักทายทุกคน <laughs> ไม่ได้ออกมาทักทายทุกคนเลยนะ ไม่ได้ของอะไรเลยนะคะแนนน้อยเกินไป ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ กันอีกเนี่ยเรียบร้อยแพ้แล้ว ยี่ นี่เนี่ย น่าสนใจ แถมโมริโกเลย โอเค Lower Cat MK เริ่มเลยฟิลิปปินส์ นี่ฮะ นี่แน่ แทงแคทอึดขึ้นแล้วฮะทุกคน โอ้นี่เนี่ย Solar Cat <laughs> ระบบสุริยะของเรานั่นเอง เอ้ย Tank Cat ยังตาย นายบอกนายอึดไง ไอ้ Tank Cat ว่า โอ้ ยังไงตัวโกงมาแล้ว ปิ้ว เอื้อ ดีมันซะ โอ้ช้างมาเลย ไอ้ช้างบ้า โจมตีมัน โจมตี มาเรื่อยๆฮะโอ้โหโจมตีไปเลยอ่ะ เออ ได้สิ โอ้โหแมวน้ำ แมวน้ำมันโจมตีเร็วฮะ โอ้เราไม่ได้โจมตีมันเลย เราโจมตีช้านะฮะ อ้าวไปของ <laughs> เฮ้ย นี่แน่ ช้างไปนะฮะ บูมตายยังแค่กระเด็นฮะ ถือเป็นเรื่องดีๆที่กระเด็นนะ บูม ปล่อย โจมตีปล่อยของแล้ว อย่าให้มันตายก็พอ นี่ติดสโล ช้างมาฮะ บูม ตายแล้ว อีแมวน้ำเอเลี่ยน นี่แน่ โจมตี เออ โอ้ <laughs> มันสุดยอด นี่แน่ ขีปนาวุธ เอ้ยมันตายแล้ว ในที่สุด โยลาช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย มันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยทุกคนรู้ไหม นี่แน่ เราจะผ่านแล้วฮะฟิลิปปินส์ของเรา นี่แน่เรียบร้อยเราผ่านแล้ว อินเฟอร์บาลุต บาลุตคืออะไร อ๋อ Cat Ticket Leadership สูบเลยเนี่ยไม่รีรอ พร้อมพร้อม ไททัน ได้เลย วอลเล็ตวอลเล็ต ไปต่อ สิงคโปร์นะ เอเชียเรา เนี่ยบุกเอเชียของเรานะเมอร์ไลออนนะ อะไรแปลกๆเอ่ย <laughs> ตาดำ ตาดำต้องมีอะไรเหมือน นั่นแหละเหมือนนั่นแหละอธิบายไม่ถูก โอ้โหกระต่ายมาแรงฮะ กระต่ายเอาพลังมานะฮะ นี่เนี่ย นี่ แทงแคทใช้เป็นประโยชน์หน่อย ทำไมมันบอบบางอย่างแทงแคทเอ๋ย นี่ บุ้ม เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย อะไรเนี่ยอยู่เป็นตัวอะไรครับเนี่ย จมกัดเร็วมาก ให้ตายสิ ตัวอะไรเนี่ยกัดเร็วเร็ว ใช่ ใช่แล้วมันกัดเร็วมาก <laughs> จะกัดเร็วไปไหน ไอ้บ้าเอ้ย กัดเร็วไปไม่ดีนะทุกคนเดี๋ยวอาหารติดคอ มาสองตัว ตัวเดียวพอนี่มาสองตัว โอ้โห โวต้าไปแล้ว บูมไม่เป็นไรเลย ตัวอะไรเนี่ย นี่เนี่ย โอ้โหไม่เข้าไม่เข้าเลย อ้าวโวต้าไปแล้ว ให้ตายสิดูอะไรเนี่ย โอ้โห นี่เป็นตัวอะไรครับ ไม่ บ้าไอ้ตัวอะไรเนี่ย อี กัดก็แรง มีหมูอีก โอ้โห เรียบร้อย